รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยโปรดเก็บอาการให้อยู่อย่าหัวเราะเสียงดังนะจ๊ะ
ค่ะน้องอันอันค่ะ
วันนี้มาทำอะไรลูก
วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่สีคิ้วลำตะคอง
ใช่ค่ะ
เก็บตรงไหนแปลงนู้นใช่ไหมไปตามพี่อันไปเลย ไปอีกไปอีกไปอีก ทางขวาลูกทางขวาทางนี้เขาบอยไปทางนี้ โอ้ย่อนแสงพี่น้อง ไปเดินไปเดินไปทางนู้นลมนู้น ไปอีกไปอีกเดี๋ยวเข้าแปลงนู้น ไปอีกไปอีก แปลงไหนนะมันจะหวานนะตรงนี้ไหมนี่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  ลูกแดงๆนะลูก เก็บยังไงอ่ะ สดๆเลยพี่น้อง มือนี้ผ้าน้องอันนั้นนี่นี่นี่แดงๆนี่
เรียนสองลูก
นี่พาน้องอันแวะเที่ยวหน่อยหลังจากกลับบ้านไปทำอะไรนะลูก
ไป เอาน้องเข้าทะเบียนบ้าน
น้องก็ทะเบียนบ้าน
แล้วก็เอา
ตัดแล้วแต่ลูกมานะตัดสั้นๆลูกตัดสั้นๆ ตัดสั้นๆ โอเค นี่มาแปลงนี้
นี่ก็มี
เหรอเอาไปเดี๋ยวค่อยไปนู่น ความสุขของนั่งเลยครับนี่
มีอีกอันนึงเอา แถวนี้ให้แล้วก่อน
นู่นเห็นไหมนู่นสองลูกที่อยู่ข้างกันนี่มัน
เอาลูกนี้ก่อน
ก้มต่ำก้มต่ำ
เหมือนอันนี้ไม่ขึ้นลาแล้ว อันไหนขึ้นลาแล้วเราไม่
ตัดต่ำๆนะลูกไป
เยอะเลย
ครับผมโอ้ผู้ว่ามาเสียเว้ย อะไรนะครับ
กำลังเยอะเลย
ลูกแตนแก่ด้วย
ลูกอะไรนะอะไรนะ
สตรอเบอรี่ลูกแตนแก่
อ๋อโอ้เดี๋ยว
สอนลูกด้วย
โอเคเดี๋ยวน้องอามเรานี่ผู้บ่าวมา อ๋อมีผู้บ่าวมาด้วยเว้ย น้องเอาแดงๆ นี่พี่น้องตัดสดจากสวนเลยแก้วนี่อ้อมไปนู่นนี่นู่นพี่อัน
แล้วตอนนี้มีลูกแตนแก่สอนลูก ตอนนั้นมีสอนลูก
ได้ครับสองลูกไม่ใช่ลูก กี่ลูกนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ้อมมานี่ พูดมีเยอะไหม
สอน
กี่ลูก พูดดังๆครับพูดดังๆเดี๋ยวเอาลงช่อง
สอนลูด
สองลูกไม่ใช่สองลูก เอาใหม่สองลูก
สอนลูด
ลูกไม่ใช่ลูกโอ้ย เอาแดงๆลูกเอาแดงๆมาเร็วมาช่วยผู้สาวเก็บลูก เดี๋ยวเอาลงช่องด้วย นี่ถ่ายลง YouTube นะเนี่ย ถ่ายลง YouTube มาเร็ว เอาไปแล้วผู้บ่าวเขินไปแล้ว เอาแดงๆลูก ได้จำชามโอเคไหนโชว์หน่อยใส่หน้าหน่อย ใส่หน้าใกล้ๆหน้า อะไรอันนี้กี่ลูก
หนึ่ง
หนึ่งลูกไม่ใช่หนึ่งลูกเอาใหม่เอาดังๆหนึ่งลูกเอาใหม่ดังๆ
หนึ่งลูก หนึ่งลูก
เอาแดงๆเอาใส่ตะกร้าเลยครับเอาใส่ตะกร้าให้น้องเลยโอเคโอ้มีผู้บ่าวมาซอยกับพี่น้องมูนี่ เนี่ยปีใหม่เราไม่ได้มาเที่ยวเราก็มาเที่ยวก่อนปีใหม่เลยคนจะได้ไม่เยอะ ปีใหม่มันจะแพงกว่านี้มาเดินมานี่อีก มานี่อีก มาแปลงใหม่มาแปลงใหม่ แดงไหมเอามือหยิบไปด้วยสิลูก
เห็นไหม
เออมือจับไปน้ำเออ หายอู้หาวู้จริงๆ
อู
เปลี่ยน้ โอ้ แล้วอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวเขาปรับเอานะ อันนี้นี่อีกลูก
แต่มันน้อยไม่เอาหรอก
เอาลูกแดงๆค่ะหวานฉ่ำฉ่ำไหม นี่เห็นไหมข้างล่างอะ ไม่แดงก็ไม่ต้องตัด
อัน
อะไรก็เอามือจับไปด้วยสิลูก
แดง
พี่น้องครับพิกัดอยู่สีคิ้วครับ อยู่ฝั่งขาเข่าสระบุรีเด้อพี่น้องขาเข่ากรุงเทพเฮา ลงคอยมาแล้วขึ้นหม้อมาน้อยหนึ่งสิบสายเลยครับ นี่มาพอยัง หายังอีกเหรอ นี่
แดงเฉียบเลย
นู่นลูกเริ่มมาเทิมแดงแจ๋เลย
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะเอาให้หมด
เอาหมดแถวนี้เลย
เอาหมดเลย
เอาหมดเลย
เอาเลยอุ้ย อะไรอีกอะ
ฮะเท่าไหร่ครับ
อุ้ย
หนึ่งอะไร หนึ่งอะไร
หนึ่งอัน
หนึ่งอะไร
เลือดเนิน
หนึ่งเนินอะไร หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งสตรอเบอรี่
รู้แล้วสตรอเบอรี่กี่ลูก
หนึ่ง
หนึ่งอะไร
และหนึ่ง
ไม่ใช่กี่ลูก ดังๆครับ
หนึ่งลูก
หนึ่งลูกสะดอก <laughs> ใส่ตะกร้าให้น้องเดี๋ยวให้น้องไหมหรือจะกินเดี๋ยวพ่อชั่งดูก่อน อ๋อโอเค โอเคแล้ว
กินง่าย
เออพอแล้วลูก เพราะน้องหนูยังกินไม่ได้
ฮะ
พอแล้วเอาวางใส่ตะกร้าเอาไกลใส่ตะกร้าเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวพ่อถ่ายนี่ให้
ยังเห็นลูกสองลูกน่าจะหวานเฉียบตรงนี้
ฮะ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอายกขึ้นใส่หน้าหนู โอ้โห เดี๋ยวเราไปจ่ายตังก่อนก็ชิมได้ใช่ไหมลูก ผู้บ่าวสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ๋อม
สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
อ๋อมครับ
ต่อ
อ๋อม
อ๋อมอ๋อน้องอ๋อมนะครับอยู่เฝ้าเจ้าของสวนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่รู้ครับ
อ๋ออยู่นี่ อ๋อ
มาตามสั่น้
น องอ๋อมตามสั่งไม่ใช่ตามสัน <laughs> ไปน้องอันไป มาจ่ายตังค์ดูครับว่าจะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขีดละ80 บาท
ว่าอะไรให้แต่ก่อนนะหนูว่าไปเก็บแล้วหนูแอบ
อะไรนะคะ อ้าวทีนี้
และหนูไม่สบายหนูกินไป
อันนี้เมื่อปีไหนเนี่ยที่หนูไม่สบายที่มาเนี่ย
ไม่รู้ เป็นไร
3 ปีมาแล้วนะครับ น้องอันเพิ่น พาเพิ่นมาตัดเขาว่าห้ามกินในสวนว่าซั่น
และหนูไม่สบาย
เพิ่นละมาตัดกินจนอิ่มไปห่างใส่หม่องจ่ายเงินพี่น้องเอ้ยเขาละสิกินเงินเพิ่ม <laughs> ได้จากหัวอะไรเอ้าเอาไปชั่งดูไป ปิดแมสด้วยลูกเข้าที่คนเยอะปิดแมสด้วย ทางนี้ ชั่งดู เอาเด้อพี่อันมีตังค์จ่ายไหมคะ มีตังค์จ่ายไหมลูก
ก็รอเดี๋ยว
ฮะ
พ่อ
ไม่มีเอาใครอ่ะ
พ่อ
เฮ้ยเอากับพ่อเลยเหรอ มาถ่ายภาพนิ่งตรงนี้หน่อยต้องซูมหน่อยเท่าไหร่ครับ
นะคะ
นี่ครับพี่น้องหลังจากตัดแล้วผมก็มาสั่งมาใส่กล่องไหนแนวนี้เท่าไหร่นะครับ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวช่าง
อ๋อยังไม่ชั่ง
นี่ก่อน
นี่ครับเก็บไปแล้วก็มีอันนี้เขาเก็บไปแล้วลูก
อันนี้
ตอนที่ยังไม่มีคนมาเที่ยวเขาก็เก็บไว้ เดี๋ยวมันจะร่วงก่อน นี่ลำตะข้อง เบอร์เคิร์นซีคิว
โอเค2 ขีดเป๊ะ
2 ขีดเป๊ะ
อะไรอ่ะ
พี่อันมีตังค์ไหมเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
อันนี้อะไร ของอันนี้
ไม่รู้ป่ะครับไม่รู้เอาปิดคลิปก่อนคลิปนี้เป็นไงสนุกไหมชอบไหมถูกใจไหมเอาเปิดแมสก่อนเปิดแมสก่อน
ฉัน ชอบใจค่ะ
เอาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆว่าไง
อย่าลืมมากดติดตามให้หนูนะคะกด
ช่องไหนคะ
ช่อง ปุ้ยเจบีเอ็กโค
ค่ะ
ค่ะ
คลิปนี้ทำไง
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย